Miss Universe Thailand ปี Thailand ครับก็รอ thank you ด้วยนะครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะคู่กันนิดนึงจ้ะ
ใครที่เอาเบียร์นะอย่าลืม
ตรงนี้นะครับ
ต่อตัวหน่อยนะครับ
โอเค
เชิญสองสาวถ่ายทางด้านนี้เลยครับ
ครับ
จะบอกว่าสองสาวขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคพอพอพอพูดกันเลยครับพูดกันหน่อยพูดกันหน่อยโอเคนะ
ไม่มือชิบหายยังไงวะ
ความสวยงามจริงๆเลยนะ
ติดยาม
ตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อยครับ
ต่อจากนี้เลย
That way. The big point is
This way please.
อะไรนะ
โซ่ โซ่เนี่ยใช่ปะ
ทำงานมาใช่ไหม ขอบคุณครับ ติดตามกันเลยครับ
จบไหม
So anything anything that everybody see in the next one next year? Alright วันนี้คุณมาชุดนี้
มาด้านหน้านิดนึงครับ
ไหนลำบากไหม
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ลำบากมาก
ขึ้นมาข้างหน้านิดนึงจ้ะโอเค
เอาเลยเอาเลย
ลิฟต์ได้ไหม
อ่ะแยกไหม
ได้แล้วครับ
แยกไปแยกไป
ครับเชิญเลยครับ
โอเค
ขอแยกเดี่ยวนิดนึง
แยกนิดนึงจ้ะอ่ะแอร์
แอร์ขยับมานิดนึง
ขึ้นมาหน่อย
โอเคแอร์ครับ
แอร์การ์ดแอร์การ์ด
ไม่ใช่แอร์การ์ด
แอร์ครับแอร์
นะครับ
ครับผม
ได้ครับ
ครับโอเค
วันนี้นี่นะครับหนึ่งสอง
ตรงนี้นะครับ
พี่น้องชาวไทยนะครับที่เกิดตรงนี้ของพี่เองนะครับ Super Soft Racing
โอ้ถ่ายรูปก่อน
ไหม โอ้ ไปเลยนะ
ใบเฟิร์น
ครับ
หัวจริงนะครับน้องใบเฟิร์นครับถ่ายภาพตรงนั้นแล้ว
เฟิร์น
ถ่ายภาพทางด้านสองคู่เลยนะครับ ดูนะครับนี่ขนาดนี้นะฮะ
เฟิร์นครับขยับมาตรงนี้ให้พี่หน่อย
จากอาจารย์มาถ่ายเลยนะครับ
นะเรียกมาก็จบละโอเคจ้า
พี่ดีเจยืนสองชั่วโมง
โอเคกล้องนี้นะ
เลยนะฮะ
โอเคใบเฟิร์นตรงนี้นะครับ
จ๋า ครับ
ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นตานิดนึง
ลากกันหนึ่งครับลากกันหนึ่ง
โอ้เด็กเด็กข้างหลังวิ่งกันตับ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 เลยมาลา
เ
โอ้ตัวตัวตัว
พลาครับ พลา
มาลามาลาแป๊บนึงแป๊บนึงถอยหลังให้พี่นิดนึงโอเคแล้วตัดกับดิกมาโอเคจ้ากล้องนี้นะ
ลาครับลาครับลาครับพี่นะโอเค
โอ้ยเชี่ยเขียว
พลาพลา
Ladies and gentlemen, gracing us on the red carpet at this moment, this is Paula Taylor, half Thai, half angel, a mom and boy. เราพักกันสักครู่ครับน้องๆพี่ซีเคหิวกาแฟแล้ว พี่เสียงแป๊บเดียวนะครับใกล้หมดแล้วพี่ใกล้หมดแล้ว ครับระหว่างที่เราพักมาเอาสี่ทุ่มสี่สิบรายการสดนะฮะ